สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักอีกหนึ่งอาชีพของคนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จัก ร้านชิลี Thai take away ที่อาร์นัสนะคะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวให้พี่นกชิมกันเลยนะคะ ผัดไทยเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลย แนะนำเลยนะคะ โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อืม เยี่ยม โอ้แกงเขียวหวานไก่ไหม โอ้ย น่ากินมาก นี่ อืม แซ่บ
ตอนนี้ก็ทานจนอิ่มมากแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับพี่รัฐเจ้าของร้านนะคะ คือการเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังจากพี่รัฐกันดีกว่าค่ะ พี่รัฐนี่อยู่ที่ denmark มากี่ปีแล้วคะ
10 ปีนี้ค่ะ
แล้วเปิดร้านอาหารมากี่ปีแล้วคะ
คือเคยเปิดมาตั้งแต่ปี 2016 แต่ร้านเดิม อยู่ ติดทะเลไม่ได้อยู่ในเมือง อยู่ชานเมือง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จะเปิดเฉพาะช่วงซัมเมอร์เพราะหน้าหนาวเราก็ปิดแต่เราก็มีงานประจำทำร้านอาหารมีงานเลี้ยงงานวันเกิด
อ๋อ
ก็รับจัด
รับจัด งานเลี้ยงด้วยแต่ว่าร้านอาหารเปิดเฉพาะช่วงซัมเมอร์
ใช่ค่ะงานวันเกิด ซัมเมอร์
ก่อนหน้านี้เปิดแค่เฉพาะซัมเมอร์แล้วทีนี้ก็เลยขยับขยายมาเปิดเป็นร้าน
ใช่ค่ะ
take away
ใช่ค่ะ
แล้วคือขั้นตอนการเปิดร้านอาหารยุ่งยากไหมคะถ้าอยู่ที่
อืม
denmark เนี่ย
มากค่ะต้องรู้กฎหมายต้องรู้เกี่ยวกับสาธารณสุข
มาก
คือไม่ใช่ว่ามันไม่เหมือนอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราพอเรามีทุนเราอยากเปิดตรงไหนก็ได้
อืม ค่ะ อืม
แต่ที่นี่เริ่มต้นต้องจาก สถานที่จะต้องขออนุญาตจากทางอำเภอ
อืม
แล้วก็เขาก็มาตรวจสอบว่าที่เราจะทำในครัวนี้เราจะต้องทำอะไรมั่ง เราจะต้องทำให้ถูกต้องตามระบบกฎหมายของเขา ถึงเราทำครัวเสร็จหรือว่าร้านเสร็จ
อืม ค่ะ
ถ้าเขาออกมาตรวจไม่ถูก
ค่ะ
สุขลักษณะที่เขาบอกมาเราก็ต้องรื้อใหม่ทำใหม่ เรื่องความสะอาดนี่คือสาธารณสุขจะออกมาตรวจว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องความสะอาดอย่างเดียวการ กักเก็บอาหาร จัดเก็บอาหาร
ค่ะ
อุณหภูมิเท่าไหร่อยู่ในช่องแข็งหรือว่าอยู่ในตู้เย็น
อ๋อ
อย่างผักกับเนื้อเราต้องแบ่งเป็นสัดส่วน ตู้เย็นใส่ผักก็ต้องใส่ผัก
อืม อืม
ตู้เย็นใส่เนื้อก็ต้องใส่เนื้อมีดก็คนละเล่ม
อ๋อ
เขียงก็คนละ
อ๋อ
ก้อนคนละ
ใช่
มีดก็ต้องคนละเล่มด้วย
อัน ใช่
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
หั่นผักก็คือหั่น
หั่น
อ๋อ
ผักหั่นเนื้อ
ผักก็หั่นผัก
อันนี้เพิ่งรู้
ก็คือหั่นเนื้อ
หั่นเนื้อก็คือหั่นเนื้ออุณหภูมิ
อ๋อ อ๋อ
หลังจากสมมุติว่าเราทำน้ำแกงไว้รอขายตอนเย็น
ค่ะ
เราทำ4 โมงอุณหภูมิอย่างน้อยไม่ต้องไม่ต่ำกว่า95
อื
แล้วหลังจากคือก็
ม
จากเราทำเสร็จก็คืออยู่ข้างนอกได้ไม่เกิน3 ชั่วโมง แล้วเราก็ต้องวัดอุณหภูมิอีกจากสมมุติว่าจาก96 จากเราทำเสร็จไปถึง 3 ชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ อืม
อย่างต่ำก็ไม่ให้เกิน5
อืม
องศา
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เหรอ
ค่ะ
โอ้ไม่ง่ายเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งรู้ว่าโอ้โหขนาดนี้เลย
ค่ะแล้วอย่างการรักษาความสะอาดเราจะต้องมีหมวกทำคุกหรือว่า
อืม อ่
เน็ต
ไม่ให้
า
ห่อไม่ให้เส้นผมร่วงนี้สำคัญที่สุด
เส้นผมร่วง
อื
แต่
ม
ถุงมือ
สะอาดมากสะอาดจริงๆบะร้านพี่รัฐสะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุมเลยไม่มี
อ่า
ถุงมือ
ที่ปิดเลย
ถุงมือนี่เราจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆคือเปลี่ยนอย่างน้อยต้อง4-5
อ๋อ
ครั้งถึง 2-3 ชั่วโมงนะถ้าเราทำได้ตามกฎเปลี่ยนเสร็จเราจะต้องล้างมือฉีดน้ำยาแล้วถึงมาใส่ใหม่
อ๋อ อ๋อ อืม
มีด ก็คือมีดหั่นผักหั่นผลไม้ก็คือ
ผลไม้ต่าง
คนละเล่ม
อืม
เคียงเหมือนกัน
เขียงก็
เคียงก็ด้วยอ๋อเรื่อง
ใช่แล้วกฎจริงๆในครัวจะต้องมีเครื่องล้างจานอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า83องศา
โอ้แม่เจ้า
เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ค่ะคือร้านเราก็มีพร้อมทุกอย่างค่ะ
อ๋อ โอ้
แล้ว
อันนี้หลายเป็นความรู้เลยนะคะหลายอย่างที่เราไม่รู้มาก่อนนะคะ
ไม่ใช่ง่ายเลยเปิดร้านอาหารไม่ใช่ง่ายเลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ แล้วการเตรียมอาหาร ถ้าดีที่สุดนะ เราก็ต้องซื้อเองจ่ายเองเก็บเอง
อืม พี่รัฐมี ลูกมือมีผู้ช่วยไหมคะ
มีค่ะแต่ลูกมือก็คือ เสร็จหมดแล้วเราทำคือร้านพี่เปิด11
อ๋อ
โมงพี่ต้องมา
อืมอ๋อ
เตรียมผักเตรียมของหั่น ทำให้เรียบร้อยเสร็จหมดทุกอย่างแล้วก็ต้อง
ค่ะ
มีใจให้ด้วยเต็ม100%อาหารต้องสะอาด
อืม
อร่อย
อืมค่ะ
ไม่ใช่สะอาดเฉพาะเวลาต่อหน้าแขกลับหลังเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ทำความสะอาดดูแลอะไรให้เรียบร้อยทั้งหมดถึงเวลาลูกน้องเรากลับงานไม่เรียบร้อยเราก็ต้องสู้เอง
อ่ะ อ่ะ แล้วในหนึ่งวันเนี่ย ขายได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
เปิดแรกๆนั้นก็เกินเป้านะ
ค่ะ
8,000 9,000หมื่นกว่า
เป็นโครนนะคะ
โครนค่ะ
อ๋อ
เราบอกเราเปิด11 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งครัวปิดแต่ช่วง11 โมงถึง4 โมงก็ลูกค้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะไปยุ่งช่วง5 โมง หรือ5 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งหรือ2
อืม
ทุ่ม
แล้วช่วงโควิดมีผลกระทบไหมพี่รัฐ
ไม่ค่ะฝนช่วงโควิดขายดีค่ะ
นี่ขายดีเพราะว่าเขาต้องไม่ได้นั่งที่ร้านไง
คือร้านอาหาร ไม่ร้านอาหารไม่เปิดก็คือ take away
อ๋อ อ๋อ
จะขายดีที่สุด
จะบูม
อ๋อ
ช่วงนี้ร้านอาหารเปิดก็อย่างเปิดใหม่ๆเนี่ยวันละ8,000 9,000หมื่นกว่า
เป็น
ต่อวัน
เป็น วิกฤตเป็นโอกาส
<laughs> ใช่
แต่ว่ามันก็ไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจทั่วไปนะเราจะพูดเห็นแก่ตัวก็ไม่ได้ว่าเออโควิดแล้วเรารายได้ดี
คือ อืม อืม ช่วงที่โควิดระบาดนะคะที่ denmark สั่งปิดร้านอาหารนะคะแล้วก็นานมากเลย
อือฮึ
ที่เปิดได้ก็คือเป็นร้าน take away
ร้าน take away ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นร้านเวลาใครจะสั่งอาหารไปทานนะก็คือต้องพึ่ง take away นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ร้านที่เนี่ยค่ะมีเมนูอะไรที่แบบ คนมาลูกค้ามาแล้วสั่งกันเยอะที่สุดเมนูยอดฮิตอะไรเงี้ย
เดือนแรกถึงเดือนที่สองคือ เบอร์8ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอาทิตย์แรก12,000อาทิตย์เดียว
โอ
โอ้
12,000 นะอาทิตย์
้
อืม
เดียว12,000ค่ะเฉพาะไก่ผัดเม็ดมะม่วง
โอ้ อ๋อ
12,000ค่ะ
เข้าใจว่าต้องเป็นผัดไทยนะ <laughs> เออเข้าใจว่าเป็นผัด
ไม่ใช่ค่ะ
ไทย
Chicken cashew nut
แล้วก็มาจาก
เออ
เดือนที่แล้วมาถึงนี่รู้สึกจะพะแนง2 อาทิตย์ก็ขายประมาณ16,000
ค่ะ
อืม
เพราะว่ายอดออกมาสิ้นเดือนมาเราดู มันจะมียอดให้เราดูว่าอะไรมาที่หนึ่งที่สองมาเมนูไหน
เมน เมนูไหนที่ขายดี อ่า
อ๋อ
นะตอนนี้พะแนงนำไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ของทางร้านมีกี่เมนูคะ
17 เมนูค่ะ
โอ้โห 17เมนูถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับร้าน
17 เมนูค่ะ
take away นะคะ
17 เมนู
ส่วนใหญ่เขาก็จะทำกันไม่กี่เมนูเนาะพี่นกใช่ไหม17เมนูนี่ เยอะมาก อืม
ก็โอเคนะคะ
แล้วอาหารนี่พี่รัฐเป็นคนทำเองหรือว่าอ๋อทำเองหมดเลย
ทำเองทำเองตั้งแต่ล้างผักเก็บร้านคือทำกับมือหมดเลย
คนเราไข่จริงๆนะคะ
ค่ะคือแล้วเรื่องบริการนี่สำคัญมากเราจะต้องยิ้มสู้ตลอดเวลา
ค่ะ อ่า
ส่วนมากจะมีแขกโทรศัพท์มาเดินเข้ามาก็เป็นส่วนน้อยแต่ก็มีบ้าง
อ๋อ
คือพอ
ที่ออเดอร์อ๋อ
คือหนึ่งคนนี้มาอันเนี้ยใช่ไหมหรือสมมุติว่า10คนกับข้าวซ้ำกัน5อย่างมันง่ายขึ้นเยอะ
ออเดอร์ก่อน ใช่
ค่ะ
แต่ถ้ามา10คนกับข้าวคนละอย่างเราต้องดูว่าเรามีเตาสี่หัว
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้า10คนภายใน20นาที กับข้าวคนละอย่าง
ค่ะ
ก็คือเตาสี่เตาเราต้องเปิดหมด
อื
ทำพร้อมๆกัน
ม
อืม
อืม
เรียงหน้ากระดานทำเหมือนเตาที่มี
ค่ะ
ก็คือเราก็ต้องการระยะเวลา10คนกับข้าวคนละอย่างอย่างน้อยเราก็ต้องบอกสมมุติว่าคนแรกโอเคประมาณ10นาทีนะกับข้าวอย่างเดียวถ้าคนสองต่อมาเราก็15นาที
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากับข้าวไม่ซ้ำกันห่างระยะ5นาที
ค่ะ
คือไก่เกิดนี้เราลวกไว้แล้วก็คือ
อืม
อ๋อ
ลวกไว้ประมาณ80%ให้สุกไว้
อ๋อ
ลวกใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ไว้เนี่ย
อ๋ อ
อืมอืม
ฮะก็คือถ้าเราไม่
เป็นชุดเป็นชุดไปเหรอพี่
ไม่คือไก่สมมุติว่าไก่ที่เราจะใช้เรากะประมาณว่า เราแขกเราลงตัวแล้วอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราได้วันละ4,000อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีไก่มีเป็ดมีกุ้งมีเนื้อคือขายน้อยสุดคือเนื้อนะที่ denmark เนื้อไก่
ค่ะ
อ๋อ
จะนิยมเยอะที่สุด
อ๋อ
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 อ่าฮะก็คือ ถ้าวันธรรมดาเราก็รู้แล้วจำนวนไก่เราจะใช้เท่าไหร่เราหั่นเตรียมไว้ลวกน้ำร้อนให้เต็มที่ลวกไว้สุกประมาณ80%แล้วน้ำเครื่องปรุงอย่างพะแนงเนี่ยน้ำเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
น้ำซอสเนี่ยเครื่องพะแนงน้ำแกงนี่เราเตรียมไว้แล้วปรุงไว้เสร็จแล้ว
อ๋อมีหน้าถึงทำทันเนาะ
อ่าฮะ
ไม่งั้นไม่ทำอ๋อเอ้ยฉันจะมาทำอะไรฉัน
ผัก ไม่ ผักเพิกนี่ไม่เห็นนะช่องนี้คือเตรียมไว้หมดแล้วไง
อ
อ่าฮะ
ืม
เออ
ปรุงรสเรียบร้อยหมดแล้วคือมา
อืม
อ๋อ
เนี่ยเราตั้งเตาตักน้ำแกงใส่แล้วเราก็รู้ว่าที่หนึ่งเราจะใส่กี่ช้อน
อ๋อ อ๋
อืมอืม
อ่าฮะคือมันจะพัฒนาไปในตัวเราถ้าเรารักอาชีพไหนมันก็จะขึ้นมาเอง
อ
อืม
อืม
ยิ่งทำยิ่ง
ความคิดเรามันจะมาเองว่าใน
อืม
ประสบการณ์ยิ่งเยอะ
อ่าฮะ
ยิ่งพี่มีประสบการณ์มาตั้งแต่อะไรนะ
แย่แล้วเออ
9 ขวบพี่ทำกับข้าวมาตั้งแต่ 9 ขวบ
ตั้งแต่ Oh my god
ยิ่งเจอปัญหามันก็ยิ่งทำให้เรา
คือเนี่ย
มีการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นเรื่อย
นี่สมมุติเรายุ่งยุ่งเราขายได้วันละ8-9 พันลูกน้องเราสี่คน
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันไปแล้วทั้งหมดทั้งค่าของมันไป60%แล้วนะ
อืม
มันก็จะเหลือแค่40มันนี่ค่าแรงเรายังไม่คิดน้อง เราจะต้องว่าถ้า8,000เนี่ยเราลดคนงานไปคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราจะปรับปรุงให้มันเร็วขึ้นได้ยังไงให้มันทันกับเรามีคนงาน
อืม
ๆอืม
สี่คน
อ๋
เออฮะ
ต้องคิดต้องบริหารต้องทำ
ใช่ เราต้องตรงนี้ด้วยแล้วก็หนึ่งสมมุติว่าเราลดพนักงานไปคนหนึ่งผักเนี่ยเราใส่ช่องใส่ช่อง
บริหารบริหาร
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วเราต้องเตรียมใส่กล่อง พะแนงมีผักอะไรมั่งเราขายประมาณ10ที่คือผักหนึ่งนี้คือเราเตรียมใส่กล่องเนี่ยผักพะแนงตรงนี้ผักไก่ผัดเม็ดตรงนี้ผัดเปรี้ยวหวานตรงนี้คือเราเตรียมแล้วเราไม่ต้องมานั่งหยิบจากผักที่เราเตรียมไว้
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
คือกล่องนี้คือเม็ดมะม่วงใส่ซอสเสร็จอะไรเสร็จเทเลย
อ๋อ
ประหยัดเวลาได้เยอะน้อง
อ๋
เออ
อ่าฮะ
อ
เขามีเทคนิค
การทำร้านอาหารนะคะไม่ใช่แค่ทำอาหารอย่างเดียวต้อง
เบอร์ 13 สเต๊ะ
ใช้สมองในการบริหารด้วยค่ะ
ใช่
อืมแต่ละวันพัฒนาแบบ
อ่าฮะ
ว่าจะทำยังไงจะลดต้นทุน
ใช่
อ่า
เนี่ยค่าแรงไอ้ยรายได้เราลดลงเราต้องคิดหาทางว่าเราจะประหยัดยังไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
จากคนงานสี่คนเหลือสามคน
อืม
แต่เราต้องขยันนะ
ค่ะ
เราต้องขยัน
เราต้อง
เหนื่อย เหนื่อยถ้าใจไม่สู้ทำไม่ได้
อืมใช่ใช่
ไม่ไม่
ทำไม่ได้จริงๆ
ถ้าใจไม่รักไม่ได้
แต่ใจไม่รัก
ใจไม่รักไม่
<laughs> ไม่ได้
และใจไม่สู้แล้วจะคิดว่าโอ้วันนี้ฉันจะต้องทำได้แต่วันรุ่งขึ้นหรืออีก2 วันฉันไม่เอาแล้ว
เออหยุดไม่ได้
ก็คือไม่หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
อืม
นี่พี่จะ60แล้วนะแต่ลูกน้องพี่ทุกคนบอกทำงานสู้พี่ไม่ได้
อื มโอเค
จริง
จริงๆทุกอย่างทำด้วยใจ
เนี่ยค่ะ
ๆใช่
เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนคิดว่าอุ้ยอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณทำกับข้าวไม่เป็นคุณอย่าเปิดอย่าเปิด
อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่เป็นเอง
ค่ะ
วันไหนที่จ้างลูกน้องลูกน้องคนนั้นที่ทำกับข้าวให้เราไม่มา
ก็ ไม่หรือว่าเขาป่วยอย่างเงี้ยกระทันหันอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะไปเอาใครอ่ะ
ค่ะใช่จริง
ถ้าเราทำไม่เป็น
ก็เหมือนกับร้านนวด
จริง
เหมือนยืม
ทุกอาชีพแหละมันต้องเป็น
เหมือนยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ
ใช
ใช่
่ใช่
นะอืม
ทุกอาชีพพี่
ฮะ
อืม
ว่านะถ้าเรา
ก็เห็นแล้วนะคะ ทำกิจการร้านอาหารไม่ใช่ง่ายนะคะคือ คุณจะต้องทำอาหารเป็นคุณจะต้องบริหารเป็นนะคะต้องเป็นทุกอย่างไม่ใช่จะมา
ใช่ค่ะ ทุกอย่างคุณต้องกวาดพื้น ถูพื้นเป็น
<laughs>
<laughs> คุณต้องล้างห้องน้ำเป็น
ไม่ใช่ นะ
ซื้อวัตถุดิบ
จะไม่เหมือนที่เมืองไทยจะไม่เหมือนที่เมืองไทยเมืองไทยแบบ
อ่าฮะ ไม่ค่ะไม่
มีเงินลงทุนไปเลยคือจ้างพ่อครัวแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้ไม่ได้เจ้าของก็ต้องทำอาหารเป็นด้วยอุ้ยวันนี้ได้ความรู้ได้อะไรหลายๆอย่างจากเวลาเราได้กินอาหารอร่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยังไงถ้าใครอยู่ในละแวกใกล้ๆอานัทนะคะหรือ
หรือผ่านมาเที่ยวที่
ผ่าน
ผ่าน
นี่
มา
มา
ใครมาเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมที่นี่มีอะไรมั่งที่อาณาที่เด่นๆน่าเที่ยวคนมา
ใช่ค่ะ เขาเรียกอะไรมันมีสวนสัตว์
มีสวนสัตว์มีสนามฟุตบอลเออ
อ่าฮะ
ถ้าใครผ่านมานะคะก็ลองแวะมาทานอาหารที่ร้านพิรัตได้นะคะชิลลี่ Thai take away นะคะยินดีต้อนรับนะคะเปิดทุกวันอังคารนะคะถึงวันอาทิตย์นะคะปิดวันจันทร์นะคะ
ถ้ามีงานเลี้ยงงานอะไรก็ จัดทำอาหารส่งข้างนอกด้วยค่ะถ้ามีงานเลี้ยงวันเกิดหรืองาน
สำคัญ
สำคัญ มีปาร์ตี้มีอะไรเราพร้อมจัดอาหาร
อ๋อรับจัดงานเลี้ยงด้วยโอเคถ้า
รับจัดงานเลี้ยงด้วยค่ะ
โอ้เสริมเสริมเสริม
ใครอยากจัดวันเกิดนะคะจัด
ค่ะ ค่ะ
ฉลอง14ปีนะ information นะคะ ติดต่อพี่รัฐได้เลยนะคะ
หรือว่าอาหารตั้งแต่10อย่างขึ้นไปถ้าไม่เกิน10กิโลเราก็ส่งให้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่ามีโชเฟอร์ประจำตัวส่งให้
<laughs> เสริมอีกอย่างนะพี่รัฐอย่างนี้เลยแกะสลักผลไม้ดอกเนี่ยอย่างนี้เลย
เหรอ อ๋อ
ก็ทำพอใช้ได้นี่แหละค่ะ
ผักผลไม้แกจัดได้สวยมาก
โอเค เนี่ยค่ะวันนี้เราก็ได้มารู้แล้วนะคะว่าการเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศหรือว่าการจะทำร้าน take away เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของคนไทยในต่างแดนนะคะที่นิยมทำกันมากเลยค่ะไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหนนะคะเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยก็เป็นที่ขึ้นชื่อมากนะคะในต่างประเทศยังไงวันนี้เราต้องขอบคุณพี่รัฐมากๆนะคะสำหรับอาหารอร่อยๆแล้วก็สำหรับการมาพูดคุยกันนะคะ
ทักฟเวล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อืม
นี่